กำลังงงกับตัวเองว่าอยู่ในจุดที่เราสั่งไข่ปลาออนไลน์กันแล้วเหรอ <laughs> ด้วยความที่อยากกินไข่ปลามากใช่ไหมแล้วในตลาดมันไม่มีขายเลยก็เลยลองไป search ใน TikTok ดูว่าไข่ปลา <laughs> มีมีเฉยก็เลยลองสั่งมาดูแล้วดูดิโอ้โหชิ้นอย่างใหญ่อะดูดิ
อ้าว
อร่อยอ่ะจะ review รสชาติยังไงดีอ่ะก็มันก็เค็มๆมันๆอ่ะอร่อย แล้วผมเป็นคนที่ชอบกินไข่ปลามาก มากๆเดี๋ยวไปเอาข้าว
มาตักข้าวมาละ อุ้ยแล้ววันนี้ยายเหมือนจะทำแกงส้มพอดีเลยอ่ะ ใส่ไป วางไปเลย เอาวางอีก อีกสักชิ้นไหมวางไปแกงส้มไข่ปลา โอ้โหดูความ น่ากินอ่ะ
โอ้โหดูดิโอ้โห อืม ความรู้สึกที่มันได้กินไข่ปลาคนเดียวนี่มันช่างหอมหวานเหลือเกินนะ อืม คลิปนี้ review ตามความชอบตัวเองล้วนๆเลยไม่รู้ว่ามีคนที่ชอบกินไข่ปลาเหมือนผมบ้างหรือเปล่า